ขอบคุณในหลายทิศติดตามกันเม่งแย่งกันให้กำลังใจกันข้างซื้อไอเนี่ยสองก่อนพ้น,นลลงไปนะครับผลงานกอล่ัมของอาจารย์สลาคุณวุฒิหลกักกาคุณพ่ดสายทองเชย,ยโกตสีจัรย์มีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งครูบาอาจารย์ได้เขียนกอลลัมไห่หลายหลายเพลงหลายก่อนนะครับยน่งตาของอาจารย์ Big, บกีกบเทนได้ล้ำอยู่แล้วก็ข้ออีพอวี่กับเสียงอีพอวี่เขียนไห้ล้ำอยู่ ต้องครบกันเนาะอ่ะเดี๋ยวฝากกอลัมก่อนนี้ก่อนต่อไปผมว่าล้ำหลายศิลปินหลายคนเนาะนะครับอาะิอปล่ำมีจักรองสองรอนกระเสียงหามองลงอาจอารย์เฉลิมพลมาละค้ามเขียนกอลัมก่อนนีไห่ซื่อกอลัมว่าหนุม่มอุบลคนพีบ่บู์มังสาหารสีจันทร์คนเดิมสีจันทร์คนเกา่าลูกหลานบุญเจ้าเชี่ยวไว้คือเก่าเด้อพี่น้องครับเป็นลํำแหล่ครับเอ้ามาลูกพี่เฮ้า่งมาเลยครับ ตอนพานลงนั่งเพราลูกขึ้นยืนนะยว่าลงั สิงไดมอนสตูดิโอครับฟ้าไก่ดินครับ ศิลปินยังอีหลายเก่งใจศิลปินผู้นางฐานนางค่อยนางรอเทวดากระเงียวเลยเด้บาดนี่ uh. <laughs> เดนชายวีสีก็จะไว้ซ้ำนี่ละเ้ยเราเกินผมไปเครื่องโตแลวละ่ะเดนชายเอขออวยพรให,ให้คุณผู้อ่าูม้อยนะครับระบบแสงเสียงภู้มอย แล้วก็รถแห่ภูมมอยนะครับชาวพภาพมใหญ่จะดีก็ขอให้มีความสุขลอยๆในวันทําบุญวันนี้นะครับขอให้เจริญเจริญรวงเรื่องร่งเรื่องรำรวยรำรวยเด้อเสียภูมิมอยเด้อขอบคุณขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องแฟนๆครับขอบคุณ